สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้านสมชายพานิชสตีลเครื่องมือการเกษตรจันทบุรีนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจันทบุรี ปัจจุบันทางสมชายพานิชสตีลนะครับเป็นลูกค้าของ Business Plus ที่นำระบบเข้ามาใช้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสมชายพานิชสตีลจำหน่ายอะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันของทางร้านสมชายพานิชสตีลจำหน่ายเกี่ยวกับเหล็กอลูมิเนียม และเครื่องมือช่างนะครับ ปัจจุบันเปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ซึ่งรับประกันของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของแบรนด์ชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าที่ไว้วางใจของ Business Plus นำระบบ e-Transaction เข้ามาใช้ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาในการเช็คสต็อกคงเหลือนะครับ โดยใช้งานง่ายๆ ผ่านมือถือแค่นี้เองครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับลูกค้า Business Plus นะครับที่นำระบบ e-Transaction มาใช้นะครับ อันนี้คุณพีทนะครับที่ใช้งานจริงในส่วนของตัว e-Tran นะครับ ก่อนอื่นเลยการใช้ e-Tran นะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้นะครับ ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ที่จะใช้ใช่ไหมครับ ก็เวลาลูกค้าเดินเข้ามาในภายในร้านนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวไหน และลูกค้าต้องใช้ต้องการเป็นจำนวนแบบสักห้าสิบชิ้นอย่างเงี้ยครับ เราก็จะต้องเดินไปดูของจริงที่หน้างานว่าเรามีถึงไหมครับ ก็จะเสียเวลาตรงนี้ไป
อ๋อ ก็คือต้องเดินไปเช็คข้างหลังร้านก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้มันมีโอกาสการพลาดงานขายไหมครับในกรณีที่
ก็มีบ้างครับสำหรับลูกค้าบางคนที่อยากรู้ หรือว่าเขาเร่งด่วนอย่างเงี้ยครับต้องการใช้จริงๆก็เราจะเสียโอกาสตรงนี้ไป
อืม ครับ แล้วหลังจากนำ e-transaction เข้ามาใช้อะครับ ภาพรวมการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ช่วยลดขั้นตอนการทำงานแบบไหนได้บ้างครับ
ก็ลดได้เยอะมากเลยครับก็เราสามารถเช็คที่ตัวเครื่อง e-Trans ได้เลยว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ สามารถตอบลูกค้าได้ทันทีครับ
อ๋อ ก็เหมือนอย่างเช่นว่าลูกค้าเขาถามตัวนี้ อันนี้เราสามารถเช็คได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ เช็คได้เลยครับ ใช่สามารถเช็คได้เลย
อ๋ออันนี้ก็จะทราบเลยว่าเหลือในคลังเท่าไหร่กี่ชิ้นใช่ไหมครับ
เหลือ ใช่ครับ ทราบราคาเลย
อืมครับ จะเห็นได้ว่าตัว Bplus e-Transaction นะครับ ใช้งานค่อนข้างง่าย และก็สะดวกเพียงแค่เรามีมือถือนะครับ ก็สามารถเดินไปไหนมาไหนเช็คราคา แล้วก็ตอบได้ตอบลูกค้าได้ทันทีครับ